เกิดเป็นคนมันก็ต้องดิ้นรนกันไป ดิ้นรนหาเลี้ยงชีพกันไป เพื่อให้เรานั้นได้รักษาชีวิตรักษาครอบครัว ดำรงชีวิตต่อไปยังประโยชน์ต่อไป เกิดเป็นคนมันต้องดิ้นรน แต่ดิ้นรนก็ดีก็อย่าลืมความเป็นคน ดิ้นรนไม่ใช่เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นหรือทำร้ายผู้อื่น ดิ้นรนก็ไม่ใช่เพื่อเบียดเบียนตนเองทำร้ายตนเอง เช่นดิ้นรนจนร่างกายพัง ดิ้นรนจนจิตใจพัง ดิ้นรนแบบนี้เขาไม่ใช่เป็นการดิ้นรนที่จะรักษาชีวิต เราดิ้นรนเพื่อรักษาชีวิต ชีวิตของเรา ชีวิตครอบครัว แต่มันจะต้องเริ่มต้นที่ชีวิตเราก่อน ที่เราจะต้องรักษา ดิ้นรนเพื่อรักษาแล้วก็ยังชีพยังประโยชน์ต่อไป ดิ้นรนเพื่อที่จะรักษากาย และดิ้นรนเพื่อที่จะต้องรักษาใจ ใจก็ต้องรักษาการทำสมาธิในทุกวันที่เราพยายามฝึกทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง พยายามแล้วพยายามอีก จะเอาชนะความขี้เกียจ จะเอาชนะความเหน็ดเหนื่อย จะเอาชนะความคิดที่เรียกว่าไม่อยากจะทำใดๆก็แล้วแต่ เมื่อเอาชนะในทุกๆวันที่เราได้ฝึกในทุกๆวันที่เราได้ดิ้นรนทำในทุกๆวัน มันจึงเกิดประโยชน์ต่อจิตใจของเรา เป็นผู้ที่มีความฉลาดมีปัญญา ว่ารู้ว่าเรากำลังทำอะไร ทำได้มาก ทำได้น้อยแค่ไหน จะทำเพื่อรักษาทำให้ตรงประเด็นจุดประสงค์ของตนเองในสิ่งที่ดิ้นรน ดิ้นรนจะไม่ลืมความเป็นคน ดิ้นรนจะไม่เบียดเบียนตน ดิ้นรนจะไม่เบียดเบียนใคร ดิ้นรนอยู่ด้วยศีล ดิ้นรนอยู่ด้วยสมาธิ ดิ้นรนด้วยปัญญาของเรา ดิ้นรนแบบนี้มันก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะด้วยความสบายใจ สมาธิทำให้เราปรับสมดุลได้นะ เพราะมันเป็นกำลังใจ มันเป็นสติ มันเป็นปัญญา สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร